สวัสดีครับ นี่คือเรื่องเล่าข่าวเด็ดพอดแคสต์ สมชัยฟันธง บิ๊กตู่ เดินหมากพลาดเพียบ เลือกตั้งครั้งหน้าได้สสไม่ถึง ยี่สิบ ที่นั่ง เหตุแย่งชิงฐานคะแนนเสียงกันเอง ยอมรับกติกาหาร หนึ่งร้อย ส่งผลพรรคเสรีรวมไทยขยายตัวยาก สวัสดีครับท่านผู้ชม เนื่องจาก YouTube มีการจำกัดการมองเห็นของช่องเรื่องเล่าข่าวเด็ด เพื่อให้ท่านผู้ชมไม่พลาดข่าวสารประจำวัน ทางทีมงานจึงได้สร้างช่องใหม่ชื่อ insight NEWS ฝากกดติดตามได้จากลิงก์ข้างล่าง หรือคลิกลิงก์ที่ท้ายคลิป ขอบคุณครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสมชัย ศรีสุทธิยากร อดีตคณะกรรมการเลือกตั้ง กกต.และประธานขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ นโยบายพรรคเสรีรวมไทย ให้สัมภาษณ์เดลินิวส์วิเคราะห์ภายหลังพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ประกาศความชัดเจนทางการเมือง เตรียมสมัครสมาชิก และเป็นแคนดิเดตนายกของพรรครวมไทยสร้างชาติว่า จากการประเมินณวันนี้การเลือกตั้งครั้งหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ จะได้สสบัญชีรายชื่อ สิบ คน จากคะแนนนิยมของพลเอกประยุทธ์ สาม ล้านเสียง ส่วนสสแบ่งเขตน่าเป็นห่วง โดยเฉพาะพื้นที่ภาคใต้เหมือนเป็นแหล่งล่าอาณานิคม แย่งชิงฐานเสียงคะแนน ระหว่างพรรคร่วมรัฐบาล ทั้งพรรคประชาธิปัตย์ ภูมิใจไทย พลังประชารัฐ ทำให้พรรครวมไทยสร้างชาติต้องไปแย่งคะแนนจากพวกเดียวกันเอง ส่วนพื้นที่จังหวัดชลบุรี ทีมนายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ที่ประกาศอยู่ข้างพลเอกประยุทธ์ ต้องไปแข่งกับกลุ่มบ้านใหญ่ที่มีเครือข่ายอิทธิพล และมีการวางรากฐานยาวนาน หากให้ประเมินวันนี้ พรรครวมไทยสร้างชาติน่าจะได้สสต่ำกว่า ยี่สิบ ที่นั่ง ไม่พอเสนอชื่อแคนดิเดตนายกที่ต้องได้สสยี่สิบห้า ที่นั่ง เนื่องจากพลเอกประยุทธ์เดินหมากพลาดหลายตา ทั้งเรื่องกติกาบัตรสองใบหาหนึ่งร้อย ที่ส่งผลให้พรรคใหญ่ได้เปรียบ และพลาดที่พลเอกประยุทธ์แยกออกมาจากพรรคพลังประชารัฐ ส่งผลให้ตัดคะแนนกันเอง เปิดโอกาสให้พรรคที่สามสอดแทรกขึ้นมาได้ นายสมชัยกล่าว นอกจากนี้ นายสมชัยยอมรับกติกาหาร หนึ่งร้อย ส่งผลให้พรรคเสรีรวมไทยขยายตัวยาก แต่มั่นใจได้สสไม่น้อยกว่าการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คือ สิบเอ็ด ที่นั่ง และส่วนตัวเตรียมลงสมัครสสแบบบัญชีรายชื่อในการเลือกตั้งครั้งหน้า ขอขอบคุณข้อมูลจาก Daily News Online เพื่อให้ท่านผู้ชมไม่พลาดข่าวสารประจำวัน ทางทีมงานจึงได้สร้างช่องใหม่ชื่อ insight NEWS ฝากกดติดตามได้จากลิงก์ข้างล่าง หรือคลิกลิงก์ที่ท้ายคลิป ขอบคุณครับ